หัวใจแลกสัญญา เสียงสายฝนโปรยปรายยามค่ำคืน ช่างคล้ายกับเสียงหัวใจแตกสลายของพิมดาว หญิงสาววัย ยี่สิบสอง ผู้กำลังยืนกอดกล่องใส่กระดูกพ่อแนบเบาะในวัดวาอันเงียบเหงา น้ำตาที่แห้งผากไปแล้ว กลับไหลอีกครั้ง เมื่อหลวงพ่อเอ่ยเบาๆ หนูดาว ถ้าอยากทำบุญให้พ่อ มีที่ฝังเขาดีๆ ก็คงจะดี แต่ค่าใช้จ่ายมันสูงนัก หญิงสาวเม้มปากแน่น กำเงินที่เหลืออยู่เพียงไม่กี่ร้อยบาทในกระเป๋าไว้แน่น เธอไม่มีแม้กระทั่งเงินซื้อที่ให้พ่อพักผ่อนอย่างสงบ คืนนั้นเอง มีเพื่อนเก่าสมัยเรียนโทรมาหา ดาว ฉันรู้ว่าเธอลำบาก ฉันมีวิธี เธออยากได้เงินด่วนไหม พิมดาวลังเล แต่เมื่อเพื่อนตรัสถึงการขายความบริสุทธิ์ให้คนมีเงิน หัวใจของเธอแทบแตกสลาย แต่เมื่อหันไปมองกล่องใส่กระดูกพ่อ น้ำตาหยดสุดท้ายก็ตกลงบนมือ เธอกัดฟันยอม แม้จะไม่เคยคิดว่าชีวิตจะต่ำต้อยถึงเพียงนี้ ในห้องสวีทชั้นบนสุดของโรงแรมหรู เธอได้เจอกับคิรากร ซี อี โอ หนุ่มผู้เย็นชา เจ้าของอาณาจักรธุรกิจพันล้าน ใบหน้าหล่อเหลาคมคาย แต่สายตาเฉียบคม ราวกับจะมองทะลุหัวใจเธอ เงินห้าล้านจะโอนเข้าบัญชีของคุณหลังคืนนี้จบ น้ำเสียงเรียบนิ่ง เย็นชา นั้นแทงลึกเหมือนคมมีด มือพิมดาวสั่นสะท้าน แต่เธอก็กัดริมฝีปาก ยอมก้าวเข้าสู่ข้อตกลงที่ไม่มีวันหวนคืนความบริสุทธิ์อีกต่อไป ร่างกายสั่นเทิม น้ำตาไหลเงียบๆ แต่คิรากรกลับจ้องมองด้วยความรู้สึกบางอย่าง ที่ตัวเขาเองไม่เข้าใจ เขาคุ้นเคยกับผู้หญิงมากมายที่เข้าหาเพราะเงิน แต่หญิงสาวตรงหน้ากลับตัวสั่นด้วยความเจ็บปวดจริงๆ หลังเหตุการณ์ผ่านไป พิมดาวกอดตัวเองในผ้าห่ม น้ำตาเปียกหมอน ส่วนเขากลับลุกขึ้น สวมสูท แล้วพูดเพียงสั้นๆว่า อย่าหวังว่าจะได้เจอกันอีก พิมดาวได้เงินไปซื้อที่ฝังศพพ่อ เธอยืนหน้าหลุมศพใหม่ น้ำตาไหลริน พ่อ หนูทำได้แล้ว ถึงมันจะแลกด้วยสิ่งเลวร้ายที่สุดในชีวิต เธอตั้งใจจะลืมทุกอย่าง แต่โชคชะตากลับเล่นตลก ไม่นานต่อมา เธอสอบได้งานเลขาฝึกหัดในบริษัทใหญ่ และเมื่อประตูห้องทำงานเปิดออก เธอก็ต้องช็อกเมื่อเห็นเจ้านายใหญ่บนเก้าอี้หนัง คือคิรากร ซี อี โอ คนนั้น เขาแค่ปลายตามองแล้วเอ่ยเสียงเย็น จำได้ไหม หรืออยากให้ผมทวนว่า คืนแรกของคุณมันเป็นยังไง หัวใจพิมดาวแทบหยุดเต้น เธอถูกเช้าใช้เป็นเครื่องมือข่มขู่ให้ทำงานใกล้ชิด คิรากรมักจะแกล้งกดดัน บังคับ และกวนใจเธอเสมอ แต่ทุกครั้งที่เธอน้ำตาคลอ เขากลับเฝออ่อนลงอย่างไม่รู้ตัว ค่ำคืนหนึ่ง เธอต้องไปติดต่องานที่รีสอร์ทหรู และเกิดพายุจนต้องค้างคืน ในห้องเดียวกัน เสียงฝนกระทบหน้าต่าง ทำให้บรรยากาศหนักอึ้ง เขามองเธอที่กำลังนั่งกอดเข่า น้ำตาเอ่อ ทำไมต้องร้องไห้ เพื่อผู้ชายคนนั้นอีกหรือ เธอส่ายหน้า ฉันร้องเพราะเกลียดตัวเองต่างหาก มืออุ่นของเขายื่นมาปาดน้ำตา สายตาเย็นชากลับแฝงด้วยความอ่อนโยน คืนนั้น เขาเพียงกอดเธอไว้ ไม่ได้แตะต้อง เมื่อเวลาผ่านไป พิมดาวเริ่มเห็นด้านที่อ่อนโยนของเขา ผู้ชายที่เคยถูกแม่ทอดทิ้งในวัยเด็ก จนสร้างเกราะน้ำแข็งปิดหัวใจ และเขาเองก็ค่อยๆหวั่นไหวต่อหญิงสาวผู้กล้าเสียสละแม้กระทั่งศักดิ์ศรี เพื่อตอบแทนบุญคุณพ่อ ทุกครั้งที่เขา เผลอหึง เผลอหวง เธอก็ยิ่งสับสน จนในที่สุด ความรู้สึกที่พยายามกดทับก็ระเบิดออกมาในคืนที่เขาตะโกนใส่เธอว่า ทำไมไม่เข้าใจสักทีว่าฉันหึงเธอ แต่เมื่อความจริงเรื่องค่าตอบแทนคืนแรกถูกคนในบริษัทลือว่อน พิมดาวเสียใจสุดขีด เธอเลือกลาออกและหนีไป คิรากรตามหาแทบพลิกแผ่นดิน ใจเขารู้แล้วว่า เขารักเธอจริงๆ วันที่พิมดาวไปทำบุญให้พ่อ เขาปรากฏตัวขึ้นท่ามกลางสายฝนอีกครั้ง เขาคุกเข่าต่อหน้าหลุมศพนั้น น้ำตาไหลอย่างชายที่ยอมสลายเกราะแข็ง ผมขอโทษ ผมทำร้ายเธอ แต่โปรดอย่าทิ้งผมไป พิมดาวร้องไห้สะอึกสะอื้น หัวใจที่เหนื่อยมานานสั่นไหว เธอค่อยๆก้าวเข้าไปในอ้อมกอดเขา อ้อมกอดที่คราวนี้อบอุ่น และเต็มไปด้วยความจริงใจ